If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know and you really wanna show. If you're happy and you know, clap your hand. วันนี้นะคะเพื่อนๆ เคนโตะจะมาสอนเรื่องของ body ร่างกายของฉันใช่ไหมครับ ก่อนเรื่องของร่างกายของฉันนะคะ โดยเราจะเอาเพื่อนคนหนึ่งของเคนโตะชื่ออะไรครับ
ชื่อว่ายักษ์เขียว
ชื่อว่ายักษ์เขียว เราจะมาดูกันว่ายักษ์เขียวเขามีร่างกายเหมือนเคนโตะไหม
ไม่มี
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ Head หัว
หัว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
แห่
พูดดังๆ
แห่
Head โอเค and shoulder shoulder chest muscle
Muscle.
Muscle แปลว่ากล้ามใหญ่ ใช่ไหมลูก
ก็นี่อ่ะ
อันนี้คือ muscle. This is tummy. เคนโต tummy ท้อง ท้องใช่ไหม tummy แปลว่า ท้อง อันนี้อะไรล่ะ นี่ What is this? This one. What is
อ๋อ
Arm, arm. This one, arm แขน ไหนไหนเคนโตโชว์ arm เคนโตหน่อยสิต่อไป What is this? What is this? What is this?
น่ะ
Shoulder.
Shoulder.
Shoulder. Five.
Shoulder.
You have two shoulders. ใช่ And then ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Ear พูดดังๆ เพื่อนๆไม่ได้ยิน
Ear.
ต่อไป ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้ใช่เรียกว่า feet หรือเปล่า Feet ไหมไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ Nose.
งอ
จมูก
จมูก
จมูกเอาไว้ทำอะไรครับ หายใจ ดมกลิ่น ใช่ไหมลูก
แล้วไฟไหม้
เวลาไฟไหม้มันก็จะได้กลิ่นใช่ไหม โอเค ต่อไป What is this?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 
Eye โอเค เอาไปทำอะไร
มาดู
เอาไว้ดู
แล้วดูอะไร
เอาไว้ดูอะไร เอ๊ะ มีใครมาหรือยัง ตาดู เอ๊ะ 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 พี่พันธุ์มาหรือยัง ตาดู โอเค ตา เอาไว้ดูอะไรใช่ไหมลูก ต่อไปเป็น
ปาก
ปาก ปากเอาไว้ทำอะไรลูก เอาไปทำอะไร เอาไว้จุ๊บจุ๊บ เอาไว้อะไรอีก
ให้กิน
เอาไว้กินแล้วเอาไว้อะไรอีกครับ
ให้กิน
เอาไว้เคี้ยว แล้วเอาไว้อะไรครับ เอาไว้ จุ๊บจุ๊บ เคนโตะมีปากไหม ปากเอาไว้พูด
มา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 
มามามาเอาไว้กินใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไว้อะไรครับ เอาไว้ยิ้มเวลาเคนโตะมีความสุขเคนโตะทำยังไง ยิ้ม ต่อไป What is this? What is this?
Hand.
พูดดังๆ
Hand.
Hands.
Hand.
Hand. I have one hand, two hands. Mama have how many hands? Two hands. Kento have two legs, right?
ว่ามีลูก
ขาเคนโตะเอาไว้ทำอะไรอะลูก เอาไว้เดิน walking walking เอาไว้เดินใช่ไหมลูก ทีนี้ลูกมีเท้า เท้าไหนเท้า เท้า โชว์เท้าสิ เท้า อ่าฮะ เอาบัดดี้หาบัดดี้หา เท้า เอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้เดินใช่ไหม เอาไว้ช่วยสองขาเดินใช่ไหมลูก ว้าว ตบมือให้ตัวเองหน่อยเด็กๆทุกคนนะเรามาสรุปกันดีกว่านะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้เรียกว่าผมค่ะ ผม hair ส่วนนี้เรียกว่า ตา ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes eye ส่วนนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า จมูก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า nose nose ส่วนนี้สองข้างเป็นคือหูนะคะ หูเอาไว้ฟัง เอาไว้ฟังเพลง เอาไว้ฟังเสียงบอกรักจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ear ต่อไป ส่วนนี้เรียกว่า ปากนะคะ mouth mouth ส่วนนี้นะเด็กๆเรียกว่าคอ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับน้องเคน neck neck อีกส่วนนี้นะคะเรียกว่าไหล่นะทุกคน shoulder shoulder ตรงนี้ต่ำลงมาอีก ตรงนี้เป็นอะไรครับทุกคน แขนนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับน้องเคน arm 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 ตรงนี้เรียกว่าอะไรลูก ตรงนี้เรียกอะไร หน้าท้องเขาเรียกว่า tummy tummy ลงมาก็จะเป็นขา legs นะคะ legs นะคะ ตรงนี้เข่า เข่าเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า knee knee ใช่ แล้วส่วนนี้เขาเรียกว่าเท้า feet feet นี่ก็คือร่างกายของฉันนะคะ เด็กๆทุกคนจำไว้นะคะ ต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการหม่ำข้าวเยอะๆ แล้วก็หม่ำนมเยอะๆ ออกกำลังกายวิ่งเล่นนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อาบน้ำเช้าเย็นแล้วก็แปรงฟันด้วยนะคะ เชื้อโรคก็จะ
แล้วจ้างดี
ซอมบี้เชื้อโรคก็จะไม่กล้าเข้ามาในร่างกายเรานะคะ วันนี้แม่บีกับน้องเคนลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย